เรื่อง หลวงตารู้จิต โดย คุณอ๊อด ธรรมเนียมปฏิบัติของการไปพักที่วัดป่าบ้านตาดต้องมีจดหมายกราบเรียนพระหลวงตาก่อน และเวลาจะกลับก็ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าเช่นกัน คุณท้องฟ้าก็ปฏิบัติตามกฎที่พระหลวงตาวางไว้ทุกประการ เมื่อไปถึงวัดป่าบ้านตาดก็ภาวนาได้ดีและตั้งใจตื่นตีสามเพื่อภาวนาทุกวัน จนกระทั่งวันกลับ เมื่อไปลาพระหลวงตา ท่านหันมามองหน้าและบอกว่า ตอนที่ท่านภาวนาแรกๆก็นอนห้าทุ่มตื่นตีสามเหมือนกัน ทำให้คุณท้องฟ้าแปลกใจมากว่าท่านรู้ได้อย่างไรว่าเธอทำเช่นนั้น ต่อมาคุณท้องฟ้าฝันเห็นสวนแสงธรรมเป็นชายหาดสวยงามตอนนั้นกำลังอ่านปฏิปทาของหลวงปู่มั่นอยู่ในความฝัน คุณท้องฟ้าจำได้ว่าได้ถือสลัดจานใหญ่เพื่อไปถวายพระหลวงตาแต่พบท่านกลางทางเสียก่อน เมื่อมองท่านก็เห็นแสงสีรุ้งอยู่รอบๆตัวท่าน จึงเดินเข้าไปกราบ บอกความในใจกับท่านว่ายังภาวนาไม่เป็น ขณะนั้นพี่ฝนซึ่งเป็นเพื่อนเดินผ่านมาได้พูดว่าอย่างเองต้องยุคพระศรีอาน คุณท้องฟ้าจึงตกใจตื่นเดินไปต่อว่าพี่ฝนซึ่งเพิ่งงัวเงียตื่นขึ้นมา พี่ฝนฟังจบก็ตอบทันทีว่า ข้าไม่เกี่ยว แต่เมื่อคุณท้องฟ้ามาพบพระหลวงตาเข้าจริงๆท่านก็บอกว่า ไม่ต้องรอถึงยุคพระศรีอานหรอกให้รีบภาวนาเข้า ทำให้คุณท้องฟ้าดีใจมากและมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง และแปลกใจเป็นครั้งที่สองว่า ทำไมพระหลวงตาจึงรู้ได้ว่าเธอฝันอะไรทั้งๆที่ไม่ได้เล่าให้ท่านฟังเลย ครั้งต่อมาที่คุณท้องฟ้ามาอยู่วัดป่าบ้านตาดขณะที่เห็นพระหลวงตาเดินผ่านมาถึงศาลาคุณท้องฟ้าก็ทรุดตัวลงกราบท่านพร้อมกับคิดว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด พอถึงเวลาเทศพระหลวงตาได้หันมามองคุณท้องฟ้า และเริ่มต้นเทศของท่านว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด คุณท้องฟ้าจึงแปลกใจเป็นครั้งที่สามว่า ทำไมพระหลวงตารู้หมดว่าคุณท้องฟ้าคิดอะไรฝันอะไรและเกิดความสงสัยว่าท่านรู้ได้อย่างไร และครั้งที่สี่ที่ทำให้คุณท้องฟ้าแน่ใจว่าพระหลวงตาต้องรู้วาระจิตของผู้คนอย่างแน่นอนก็คือ วันหนึ่งคุณท้องฟ้าได้ไปภาวนาที่บ้านตาดอีก จำได้ว่าเป็นวันที่สิบสองสิงหาคมพ.ศ. สองห้า สามเจ็ด ตอนนั้นศาลามีแต่ชั้นบนเท่านั้น คุณท้องฟ้าก็ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างหลังพระหลวงตา เมื่อมองขึ้นไปก็เห็นภาพหลวงปู่มั่น จึงนึกชื่นชมว่า พระหลวงปู่มั่นท่านเป็นพระที่มีปฏิปทายอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่คุณท้องฟ้าได้รู้จักและได้ยินมา พอพระหลวงตาเริ่มเทศท่านก็เทศเรื่องหลวงปู่มั่นและปฏิปทาของท่านอย่างที่คุณท้องฟ้าคิดเลยทีเดียว เหตุการณ์ทั้งสี่ครั้งที่เกิดขึ้นทำให้คุณท้องฟ้ามั่นใจและแน่ใจว่าพระหลวงตาจะต้องรู้ความคิดของผู้คนที่เข้าไปหาท่านอย่างแน่นอนไม่มีอะไรต้องสงสัยอีก ทั้งนี้ผู้บันทึกเองก็ขอสนับสนุนความคิดของคุณท้องฟ้าอีกคนหนึ่งเพราะมีประสบการณ์มาแบบเดียวกับคุณท้องฟ้าไม่ผิดเพี้ยนเลยทีเดียว และดีใจมากที่ได้พบครูบาอาจารย์ที่ภาคเพียรแสวงหามาเนิ่นนานเช่นเดียวกับคุณท้องฟ้า ลงท้ายผู้บันทึก อ๊อด เสียงอ่านโดยโจโฉ